สวัสดีครับแฟนเพจครับวันนี้เรามาดูนะครับแอร์หน้าต่างนะครับ2ยี่ห้อนะครับยี่ห้อ Geling นะครับแล้วก็ Yetian นะครับหรือว่า YT นะครับทั้ง2ยี่ห้อเป็นแอร์ที่ผลิตจากโรงงานเดียวกันนะครับเดี๋ยวเรามาดูความแตกต่างกันนะครับของทั้ง2ยี่ห้อนะครับ ครับสำหรับแอร์หน้าต่างนะครับสำหรับท่านที่เข้ามาดูครั้งแรกนะครับ แอร์หน้าต่างก็คือแอร์ที่มีนะครับคอมเพรสเซอร์อยู่ข้างในนะครับมีคอยร้อนคอยเย็นนะครับอยู่ด้านในนะครับสามารถทำความเย็นได้เหมือนกับแอร์บ้านทั่วไปนะครับด้านหน้านะครับด้านหน้าจะเป็น ทางอากาศเข้านะครับส่วนด้านหลังจะเป็นพัดลมระบายความร้อนนะครับมีคอยเย็นคอยร้อนนะครับ สำหรับแอร์2รุ่นนะครับคือยี่ห้อ Yetian นะครับหรือว่า YT นะครับกับยี่ห้อ Geling นะครับ เป็นแอร์ที่ผลิตจากโรงงานเดียวกันนะครับ หน้าตาจะเหมือนกันทุกอย่างนะครับ แต่ว่าความแตกต่างนะครับเดี๋ยวผมจะให้ดูความแตกต่างของหน้าจอนะครับ ครับนี่เป็นหน้าจอของยี่ห้อ Geling กับยี่ห้อ Yetian นะครับซึ่งหน้าจอทั้งสองยี่ห้อนะครับจะมีฟังก์ชันการใช้งานที่เหมือนกันนะครับแต่ว่ายี่ห้อ Geling หน้าจอจะเป็นภาษาจีนนะครับส่วนยี่ห้อ YT หน้าจอจะเป็นภาษาอังกฤษนะครับจะง่ายต่อการใช้งานแต่ว่ายี่ห้อ Geling เราก็จะมีคู่มือแปลเป็นภาษาอังกฤษและภาษาไทยให้นะครับ ครับเรามาดูขนาดของแอร์หน้าต่างทั้ง2รุ่นนะครับจะมีขนาดเท่ากันนะครับทั้ง Geling และ YT นะครับขนาดกว้าง 41 นะครับ คูณ 39 แล้วก็สูง 31 เซนติเมตรนะครับเป็นขนาดเดียวกันนะครับฟังก์ชันการทำงาน เดียวกันนะครับผมเพียงแต่ยี่ห้อต่างกันนะครับ ซึ่งยี่ห้อ Geling หน้าจอเป็นภาษาจีนนะครับราคาก็จะถูกลงกว่า เมนูที่เป็นภาษาอังกฤษนิดหน่อยนะครับทั้ง2รุ่นนะครับจะมีขนาด 6,000 BTU นะครับเดี๋ยวเรามาดูสเปคคร่าวๆกันทั้ง2ยี่ห้อนะครับ เริ่มต้นที่แอร์ยี่ห้อ Yetian นะครับซึ่งเป็นแอร์โมเดลนะครับ YT18C A3 นะครับซึ่งโมเดลทั้ง2รุ่นก็จะมีชื่อเรียกที่คล้ายกันนะครับซึ่ง ทั้ง2รุ่น มีความจุ 6,000 BTU นะครับกินไฟอยู่ที่ 2.1 แอมป์นะครับไฟ peak ตอนที่มันกระชากตอนที่คอมเพรสเซอร์กระชากสูงสุดอยู่ที่ 2.7 แอมป์นะครับหลังจากนั้นหลังจากคอมเพรสเซอร์ทำงานเสร็จนะครับแอมป์ก็จะเหลือแค่ประมาณ 2.1 แอมป์นะครับ กินไฟอยู่ที่ 456 วัตต์สูงสุดอยู่ที่ 593 วัตต์นะครับ Indoor Air Volume นะครับ220 ลูกบาศก์นะครับหรือว่า220 คิวนะครับ นะครับเสียงนะครับเสียงตัวนี้จะเสียงเบานะฮะอยู่แค่ 54 เดซิเบลน้ำหนักนะครับ 19 กิโลนะครับใช้ไฟ 220 โวลต์นะครับใช้น้ำยาแอร์นะครับ R410A นะครับ 280 กรัมนะครับแล้วก็รุ่นนี้สามารถ รองรับป้องกันนะครับน้ำนะครับน้ำฝนนะครับตามมาตรฐาน IPX4 นะครับ รีโมทนะครับทั้ง2รุ่นก็มีขนาดใกล้เคียงกันนะครับซึ่งทางด้านซ้ายนะครับเป็นยี่ห้อ Yetian ก็จะมีฟังก์ชันนะครับ เป็นภาษาอังกฤษนะครับส่วนของ Geling นะครับจะเป็นภาษาจีนนะครับซึ่งเมนูการทำงานของเครื่องนะครับก็จะคล้ายๆกันนะครับทางร้านมีแปลภาษาให้ด้วยนะครับ สำหรับท่านที่สงสัยว่าแอร์ตัวนี้เป็นแอร์จริงหรือเปล่านะครับเป็นแอร์จริงนะครับเป็นคอมเพรสเซอร์ขนาดเล็กนะครับ ซึ่งเป็นของ โรงงานผลิต คอมเพรสเซอร์นะครับยี่ห้อดังนะครับของเมืองจีนนะครับเป็นรหัส 39B นะครับ ซึ่งเป็นคอมเพรสเซอร์ที่ทนทานนะครับรองรับการทำงานนะครับได้ 24 ชั่วโมงนะครับลูกค้า เดี๋ยวเรามาดูการทำงานนะครับคร่าวๆนะครับว่าเครื่อง แค่นี้นะครับมีน้ำหนักแค่นี้นะครับ BTU แค่นี้สามารถ ทำอะไรได้นะครับ สำหรับรุ่นนี้นะครับจะมีอยู่ 3 ระบบนะครับคือระบบ Cool คือ Air นะครับคือ Dry ไล่ความชื้นแล้วก็โหมดพัดลมนะครับและยังมีโหมด Auto นะครับก็คือสามารถปรับอุณหภูมิเย็นน้อยเย็นมากตาม อากาศด้านนอกนะครับ ความแรงลมนะครับปรับได้3ระดับนะครับ สูงกลางต่ำนะครับแล้วก็สามารถปรับความแรงของพัดลมได้โดยอัตโนมัตินอกจากนั้นนะครับ ยังสามารถปรับพัดลมนะครับ โดยอัตโนมัติด้วยนะครับได้โดยอัตโนมัตินะครับคือมีโหมด fan speed นะครับ auto fan speed นะครับสามารถ เลือกความแรงของพัดลมโดยอัตโนมัตินะครับอุณหภูมินะครับต่ำสุดได้ที่ 16 องศานะครับสูงสุด 30 องศานะครับมีโหมด Sleep นะครับโหมด Sleep จะทำให้เครื่องเบาที่สุดนะครับเบาที่สุดตอนเรานอนหลับนะครับ ไม่รบกวนการนอนหลับนะครับ Timer นะครับก็คือการตั้งเวลาปิดได้ครึ่งชั่วโมงเลยนะครับตั้งเวลาปิดได้ครึ่งชั่วโมงถึง 24 ชั่วโมง จะเห็นปุ่มเขียวๆนะครับเขียวนะครับ โหมดนี้นะครับจะทำให้เครื่องประหยัดพลังงานที่สุดนะครับไม่กินไฟนะครับ ฟิลเตอร์นะครับถ้าถึงเวลานะครับเครื่องมีสิ่งสกปรกอุดตันนะครับจะมีไฟสีแดงขึ้นนะครับก็คือการเตือนว่าต้องถึงเวลาล้างนะครับ ล้างฟิลเตอร์นะครับ สำหรับท่านที่ยังสงสัยว่าแอร์หน้าต่างเหมาะสำหรับ อะไรนะครับ ส่วนใหญ่นะครับที่ต่างประเทศนะครับที่อเมริกานะครับ ญี่ปุ่น ไต้หวัน เมืองจีนนะครับ หรือว่าเกาหลีนะครับ จะใช้แอร์ตัวนี้นะครับแทนแอร์บ้านนะครับ เนื่องจากการติดตั้งที่ง่ายนะครับ การติดตั้งที่ง่ายนะครับ ไม่ต้องใช้แรงงานของคนนะครับ สามารถติดตั้งได้เองนะครับ โดยเสียบไว้ที่หน้าต่างนะครับ ให้ด้านหน้าโผล่เข้ามาที่ห้องนะครับ นิดหน่อยนะครับ ส่วนด้านหลังก็จะอยู่ด้านนอกนะครับ จะระบายความร้อนนะครับ ติดตั้งได้ง่ายนะครับ ใช้ไฟบ้านได้เลยนะครับ เหมาะสำหรับห้องเพาะเชื้อรถบ้านรถแวนนะครับ รถคาราวานนะครับ สามารถนำไปปรับปรุงดัดแปลง DIY ได้นะครับ นอกจากนั้นจะมีลูกค้าเอาไปใช้ในห้องพระนะครับ ห้องพระ ตู้ control นะครับ ตู้ control ตู้คาราโอเกะนะครับ ที่แล้วก็ตู้ลิฟต์นะครับ ตู้ลิฟต์ก็มีนะครับ ตู้ลิฟต์ลูกค้าก็เอาไปใช้นะครับ ลูกค้าท่านใดที่สนใจนะครับ สามารถติดตามนะครับเพจของเราได้นะครับทาง Facebook แล้วก็สามารถสั่งซื้อได้ทาง Lazada นะครับ ขอบคุณครับ